ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน True Money Wallet ฟรีๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตหรือว่า True Money Wallet หรือว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินเข้า True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับเงิน True Money Wallet ไปฟรีๆนะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนของเว็บไซต์หาเงินฟรีนะครับผมที่ถอนเข้า True Money Wallet ได้ก็คือเว็บไซต์นี้เลยนะครับ Bucksify นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet หรือเหรียญคริปโตก็ได้นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับหลายคนเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับอีกหลายๆคนก็ยังทำอยู่นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยสมัครง่ายนะครับผมขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมได้แนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็ลองเข้าไปดูเนาะสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าเราใช้งานผ่านเว็บไซต์นะครับผมไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับการถอนเงิน True Money Wallet เนี่ยผมเคยรีวิวไปก็หลายครั้งมากๆนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการหาเงินเข้า Wallet เนาะอันนี้300 บาทที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็ถอนเริ่มต้นอยู่ที่100 บาทนะครับสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับสำหรับรายการ 1,000 บาทเนี่ยผมยังไม่เคยถอนนะครับเพราะว่ามันใช้คะแนนค่อนข้างเยอะเนาะส่วนใหญ่เนี่ยผมจะถอนตามที่มีคะแนนอยู่นะครับอย่างเช่น100 150 หรือว่า300นะครับผมก็จะถอนเลยนะครับผมไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวเว็บไซต์เนี่ยมันจะเปิดหรือว่ามันจะปิดตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทางที่ดีนะครับครบเท่าไหร่เราก็ถอนนะครับผมบางคนก็ทำเงินวันละ100 200เลยเนาะในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็หลายคนเนี่ยเก่งมากๆนะครับในส่วนของการทำเงินฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทำเงินนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรในส่วนของการทำเงินจากเว็บไซต์ Bucksify นะครับก็รีวิวไปค่อนข้างบ่อยนะแล้วก็อัปเดตค่อนข้างบ่อยในการใช้งานต่างๆนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือให้เรามากดที่เมนูของขวัญรายชั่วโมงนะครับก็คือที่เป็นเมนูรูปนาฬิกาเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดดำเนินการต่อนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมแล้วก็รอเวลาสักครู่นะครับแล้วเราก็กดตามที่เขาบอกเลยนะครับผมให้เรานะครับทำการกดคำว่าเรียกร้องตอนนี้เนาะกดเข้าไปตัวนี้เขาจะทำการสุ่มคะแนนให้กับเรานะครับผมก็ได้รับมาที่16คะแนนและก็ได้XP มาด้วยนะครับอยู่ที่4 XP นะครับจากนั้นนะครับผมให้เรามากดที่เมนูแผงควบคุมนะครับตัวนี้ก็ให้เรากดไปที่โบนัสความภักดีนะครับผมเป็นการเช็คอินการใช้งานของเว็บไซต์นะครับผมแต่ ถ้าเราไม่เช็คอินก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเราเช็คอินเนี่ยมันจะได้รับคะแนนมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราทำเช็คอินทุกวันนะครับผมเข้ามาเช็คอินทุกวันเนาะมันก็จะเก็บคะแนนสะสมสูงสุดถึง300คะแนนเลยนะครับเมนูต่อไปนะครับที่อยากจะให้มาทำก็คือการรับ BXT นะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยทำคะแนนนะครับจากช่องทางนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันได้เยอะนะครับผมแล้วก็มัน 100% กว่านะครับในส่วนของการทำคะแนนเนาะการทำคะแนนของเว็บไซต์นี้หลักๆจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจหรือว่าการตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับผมมันมีหลายเว็บไซต์มากนะครับในส่วนของการทำแบบสอบถามเนาะเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะทำในส่วนของ Udo Survey Time แล้วก็ปา Fossil นะครับตรงนี้เนาะปา Fossil นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำนะครับก็ผมไม่สามารถเปิดนะครับหรือว่าทำแบบสอบถามให้ดูได้นะครับเพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์ของแต่ละแบบสอบถามนะครับเพราะว่าในส่วนของแบบสอบถามเนี่ยจากที่ผมเคยทราบมานะครับเขาไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้นะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับแบบสอบถามพวกเนี้ยเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับผมเราจะต้องเข้าไปทำเองนะครับการทำแบบสอบถามนะครับผมอย่าตอบมั่วเด็ดขาดนะให้เราค่อยๆอ่านหัวข้อแล้วก็ค่อยเลือกช้อยในการตอบนะครับจับจุดจับทางได้เมื่อไหร่อันนั้นจะง่ายมากๆนะครับเพราะว่าการทำสายแบบสอบถามเนี่ยได้เงิน 100% แน่นอนนะครับถ้าเรามีความอดทนหรือว่าความพยายามในการทำเนาะมันอาจจะยากช่วงแรกนะครับผมก็ลองทำดูนะครับโอเคนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะต่อไปนะครับช่องทางต่อไปนะครับก็คือการทำ quest หรือว่าการทำภารกิจรายวันนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับผมทำได้ทุกวันเลยนะครับถ้าเราทำเสร็จเราก็รอทำในวันต่อไปนะครับในส่วนของ quest รายวันเนี่ยก็ดูหัวข้อนะครับว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับนี่กรอกแบบสำรวจนะครับข้อเสนอรับคะแนนจากการเชิญเพื่อนนะครับประมาณนี้นะครับรับได้เลยนะครับอันนี้เป็น quest ตลอดชีพเนาะเราก็สามารถทำไปเรื่อยๆได้นะครับผมอันนี้ quest ตลอดชีพนะครับลองทำดูนะครับต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถทำคะแนนได้ก็คือการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของเรานะครับว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนก็ได้นะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วและก็เยอะที่สุดนะครับก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้เนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีว่าเราเนี่ยจะได้รับคะแนนจากเพื่อนเนี่ย 100% ถ้าหากว่าเพื่อนไม่ทำแบบสอบถามหรือว่าไม่ใช้งานในส่วนของเว็บไซต์เลยนะครับเพราะว่าเขาจะแบ่งให้เราแค่ 10% เท่านั้นเองในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็ลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับผมต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของการถอนเงินเนาะมี2แบบแบบสกุลเงินคริปโตนะครับเราก็สามารถเลือกเหรียญคริปโตได้ถ้าคุณชอบนะครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบหรือว่าไม่มีกระเป๋าของการเก็บเหรียญคริปโตเนี่ยก็มาเลือกเป็น True Money Wallet นะครับหรือว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน AIS Lazada นะครับผมหรือจะเป็น Grab นะครับ ในส่วนของตัวหนังนะครับผมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของบัตร gift card นะครับเรามาดูที่ True Money Wallet นะครับว่าเราเนี่ยจะแลกอย่างไรนะครับถ้าเรามีในส่วนของคะแนนครบแล้วตามจำนวนที่เขากำหนดเลยเราก็เลือกรายการนะครับให้มันขึ้นติ๊กถูกเนาะจากนั้นนะครับผมเขาจะให้เรานะครับใส่นะครับผมเบอร์ True Money Wallet ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับพอเราแลกเสร็จแล้วนะครับผมเขาจะยังไม่เติมเงินเข้า True Money Wallet ให้เราเนาะเราจะต้องไปเติมเองนะครับพอเรากดแลกไปแล้วเนี่ยสถานะหน้าแรกตรงนี้นะครับผมมันจะแจ้งเตือนว่าเราได้ทำการแลกเงินไปนะครับพอเราแลกไปเสร็จแล้ววิธีการเช็คนะครับให้เรามาดูที่ตรงเมนูถอนนะครับแล้วก็กดการถอนเงินที่ผ่านมาจากนั้นนะครับผมมันจะแสดงสถานะตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นในส่วนของการถอนเงินเนาะอย่างเช่น True Money Wallet นะครับจำนวน300 บาทนะครับผมตรงนี้กุญแจตรงนี้จะยังไม่ขึ้นนะครับผมตรงนี้มันจะรอดำเนินการอยู่แต่ถ้าสถานะมันขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วกุญแจตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ให้เรากดเปิดนะครับ URL กดเปิดไปมันก็จะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับที่เราได้ทำการแลกไปเนาะเราจะต้องทำการเติมเงินนะครับมันจะมีคำว่าเติมเงินนะครับก็ให้เรากดเติมเงินแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา2ช่องให้เหมือนกันแล้วก็กดส่งแค่นั้นเองนะครับเงินก็จะเข้าไปที่ True Money Wallet ของเรานะครับเพราะว่าบางคนที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามาเนี่ยเขาไม่เข้าใจในส่วนของตรงนี้เขาบอกว่าผมแลกไปแล้วนะครับผมสถานะก็ขึ้นสมบูรณ์แล้วแต่ทำไมเงินไม่เข้าไปที่ True Money Wallet ซึ่งในส่วนของเว็บไซต์ Bucksify เนี่ยเราจะต้องเติมเงินเข้าที่ True Money Wallet เองนะครับทางเว็บเขาจะไม่เติมให้เรานะครับผมเขาจะจัดส่งมาให้เราแบบนี้นะครับพอเข้าใจเนาะในส่วนของการเติมเงิน True Money Wallet ของเว็บไซต์ Bucksify นะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดเนาะผมเคยถอนไปทั้งหมดประมาณ 120.6 ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 4,000 กว่าบาทในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ Bucksify นะครับผมก็จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมในส่วนของการถอนเงิน True Money Wallet หรือจะเป็นเหรียญคริปโตต่างๆก็จ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองไปสมัครทำดูส่วนคนที่ทำอยู่แล้วก็ทำต่อไปได้เลยนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีต่างๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ